อ่าด้วยความรวดรัดตัดตอนนะคะพี่เข้ม
ครับ
ได้ได้เห็นที่แบบว่าชาวเน็ตเขาบอกว่าช่วยพาพี่เข้มไปตัดผมหน่อยไหม
ล่าสุด
อ๋อ เข้มตัดผมกี่โมงเหรอ อันนี้มันมันเข้มถ่ายภาพยนตร์พุทธานาคีครับถ่ายหนังถ่ายหนังของพุทธานาคีมันด้วยต้องเป็นสีผมสีนี้แล้วก็ผมต้องยาวมันจะเป็นแบบย้อนยุคมากๆอะไรเงี้ยก็เลยต้องไว้ผมยาวครับ
ถ่ายหนัง
ยังตัดไม่ได้เนาะ
ยังตัดไม่ได้ครับยังตัดไม่ได้ยังถ่ายไม่จบเลย
อ่า
เออ
คือเรามีเหตุผลของการที่ไม่ตัด
ใช่ใช่ใช่ทุกการกระทำมีเหตุผลหมดเลยครับ
เออ
ถ้าถ้ารูปนี้เข้มเข้มว่าไงบ้างรูปนี้กับตัวเองชอบไหมเอ่ย
จริงหลาย ๆ คนก็ชอบนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็จะคุ้นเคยกับผมสั้นของผม จะเป็นแบบส่วนใหญ่เป็นแบบผมเซ็ตสั้น หรือว่าผมตัดสั้นอยู่ตลอดเวลาพอมาเป็นลุคนี้ก็มันมีการเปลี่ยนแปลงของบุคลิกเข้ามาด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ส่วนตัวก็ชอบครับ
เอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แบบอยากให้เราตัดอะไรอย่างเงี้ยเออ
มีเป็นสองส่วนครับบางส่วนก็บอกว่าชอบ
เออ
บางส่วนก็บอกอยากให้ตัดว่าดูเวลาที่มันไม่ได้เซ็ตเนี่ยมันจะดูโทรม
อืมอ๋อ
มันจะดูโทรมหน่อยอะไรเงี้ยครับซึ่งผมอยู่บ้านปกติผมก็ไม่ค่อยได้แบบยุ่งอะไรกับตัวเองมากมายก็ปล่อยแบบธรรมชาติของตัวเองในช่วงพักผ่อนอะไรเงี้ย สาสาตลอด ซึ่งเวลาทำสีอะผม
แรงมาก
สาสาสาด้วยนวดด้วย แต่ผมไม่รู้วิธีเพราะว่าผมเพิ่งมาสนใจในการดูแลเส้นผมเพิ่มเติมนี่แหละครับ เพราะว่า ผมไม่รู้ว่าผู้หญิงเขาใช้อะไรหมัก ไม่รู้ว่าเขาดูแลผมยังไงดูแลผมยังไงเพราะว่าปกติสระเสร็จปุ๊บมันก็จะฟูมันก็จะแห้ง พอทำสีมันมันจะแห้งได้ง่าย มันจะกรอบได้ง่ายอะไรเงี้ยซึ่งการถ่ายทำของเรามันอยู่ที่ประมาณสามเดือนแล้ว ในคิวถ่ายอะไรเงี้ยมันก็เลยมันก็เลยยังไม่ได้แบบทำสีกับ ทำทำสีสีคืนมาเป็นสีดำเหมือนเดิม
ซึ่งพอหลายคนก็ห่วงว่าแบบพอเราไว้
ดูแลยาก
กลัวจะไม่หล่ออะไรเงี้ย
ผมยาวเออมันโซมันไม่หล่ออะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยต้องเรียนเซ็ตผมด้วยไหม
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเรียนอะไรขนาดนั้นหรอกครับแต่จริงๆความหล่อไม่หล่อให้มันอยู่ใน character ของของภาพยนตร์เราดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาออกงาน
เราคิดว่าเราเป็น เออ
มันก็จำเป็นแหละครับ เราก็ต้องใช้ช่างใช้อะไรที่เขารู้รู้จักว่าถ้าเกิดว่าเป็นผมยาวเขาต้องเซตยังไงเซตยังไงเขาจะรู้วิธี แต่ว่าถ้าเกิดว่าช่วงไหนว่างช่วงไหนอยู่ที่บ้านผมก็อยากปล่อยเซอร์ ปล่อยแบบสบายๆไม่ต้องยุ่งอะไรกับเขามากอะไรเงี้ย
แล้วปกติเราคิดว่าตัวเองเป็นคนหล่อไหม
ผมเป็นคนเท่ผมว่า
เออ
เพราะว่าจะถ้าเกิดว่าหล่อทุกวันนี้คนหล่อเยอะ
เออ
เออแบบเออ
เออ
เราฉีกเหรอเราฉีก
เท่เท่ดีกว่าอะไรเงี้ยเท่ดีกว่า
เออเออ
แต่คนจะมองไป ไทยบ้านแล้วหลังๆอะ มองไปแบบสนุกสนานแล้วอะไรเงี้ย
เข้มปอยปอยแดงนี่ปอยแดงด้วยป่ะคะ
ผมเลิศๆค่ะ อันนี้ผมเลิศ
เฮ้ย
ไม่ใช่
ทำ
เราเท่เราเท่เมื่อกี้เราเพิ่งบอกว่าเราเท่เออเออ
เออ อ๋อลืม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 
ในหนังเหรอคะหรือว่าไงปอยแดงน่ะ
เราเท่เราเท่
ด้วยครับ มันมีมันมีช่วงแบบช่วงลบช่วงอะไรเขาก็จะแบบว่ามี
อ๋อ
พอไม่รู้ว่าเขาบอกไปยังว่าผมเล่นเป็นอะไร
อืม
แล้วต้องต้องรอไปติดตามนะมันก็จะมี character ของของเสร็จเฉดสีอะไรอย่างเงี้ย
อืมถ้าคิวถ่ายหมดเราจะตั้งใจจะไปตัดไหมหรือว่าเราชอบ
ชอบแบบนี้
จริงๆก็อยากไว้แบบนี้ไปเลยสักสักระยะหนึ่งเพราะว่าพอไว้มันก็จะมีความเซอร์เข้ามาอยู่ในตัวความเท่มันก็จะแบบค่อยๆเกิดขึ้นบางอย่าง
นี้แล้ว เออ
อ่า
ในความรู้สึกที่เข้าใจเองเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็ไม่ไม่ค่อยมีใครชมผมหรอกครับผมก็จะ
เออ
อุ้ย
พยายามแบบชมตัวเอง
เอาจริงๆน้อยใจไหมบางทีบางคนบอกเอ้ยเข้มไม่ไม่หล่ออะไรเงี้ยน้อยใจไหมคะ
มันก็
การการไว้การไว้
ไม่ ฮึบฮึบไว้ฮึบไว้ก่อนฮึบไว้ก่อนเออฮึบไว้ก่อนเออเออฮึบไว้ก่อนเออ
การไว้
เท่เท่
เราต้องเออ
เท่
พระเอกดาราดารา
เท่
อย่าง
เท่เท่
อย่างตอนแรกเขาบอกว่า
ลืม
ตัดตัดผมกี่โมงเขาจะถามประเทศกี่โมง
เท่เออหลังๆจะเป็นดารากี่โมงจะเท่กี่โมงจะตัดผมกี่โมงหลังๆต้องใช้เวลาด้วยเหรอครับ
เออ
เออ
แต่แต่ว่าสีผมเนี่ยคือน้องนิรินท้าทำเขาเรียกอะไรท้าทำสี
นิลินเนี่ยอยากทำอยากทำคือก่อนหน้านี้ก็จะมีแบบมาถามผมว่าถ้าเกิดว่าทำเฉดสีนี้หนูสวยไหมสวยไหมผมบอกว่าสวยเหมาะกับหนูมากหนูทำไปเลยมันทำแล้วดีแล้วเลิศมากลูก พอไปถามพี่หนิงบอกไม่ได้ดูแกแดดความฝันก็จบแหละ แล้วผมก็บอกว่าไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ทำเองเดี๋ยวพี่ทำเองอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว
เออ
คือเราเป็นทีม spoil น้องอย่างเงี้ย
เขาก็ใส่ใส่ spoil เพราะน้องทำออกมาแล้วมันน่ารักจริงๆเหมาะเหมาะกับน้องมากๆจากเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องการเจาะหูเรื่องอะไรมันคือแฟชั่นถ้ามองว่ามันเป็นแฟชั่นมันคือแฟชั่นแต่พี่หนิงเขาก็กลัวว่าคือตอนนี้นิลินก็อยู่ในช่วงที่วัยกำลังจะโตกลัวว่า
เออ
หลายๆคนมองเข้ามาการแบบสมวัยมันจะมันมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็มองได้หลายๆหลายๆด้าน
กลัวไหมเดี๋ยวพี่หนิงเขาจะไม่ให้เราเข้าใกล้ลูกแล้วนะถ้าเรา spoil น้องก็ได้
ไม่ได้หรอกเพราะว่าผมวางแผนเรามัดข้อไม้ข้อมือกันแล้ว
เออ
ใช่ไม่ได้หรอกผมต้องอยู่กับน้องไปตลอด
แสดงว่าเป็น
จะมีแฟนก็ต้องรอน้อง
โอ้
โอ้ย
ย
จริงปะเนี่ยอันนี้เรื่องจริง
เกิดเกิดน้องไม่มีแฟนทำไงอ่ะ
ก็ผมก็ยาวๆผมชินแล้วดูดูแลน้องไปครับ
อ๋อหมายถึงไว้ผมยาว
ไม่มีไปด้วยเลย
ไว้ผมยาว
ไม่มีไม่มีแฟน
ไม่ผมอยากเป็นเพื่อนน้อง
ไม่มีแฟนยาวๆ
อ่ะแต่เราต้องสกรีนไหมถ้าเราห่วงน้องขนาดเนี้ย
เออ
โอ้โหมัน จริงๆมันถ้าเกิดว่ามันอยู่ในช่วงวัยที่มันเหมาะสมถ้าผมก็เชื่อแหละว่าน้องก็คงมีรูปแบบในการดูของตัวเองแหละว่าแบบไหนใช่แบบไหนไม่ใช่อะไรเงี้ยแต่จริงๆมันอีกนานนะก่อนน้องจะโตขนาดที่แบบว่าอยู่ในวัยเหมาะสมอีกนานครับอีกนาน
อืม แล้วแล้วของเราน้องต้องสกรีนไหม
สกรีนฮะแค่บอกว่าพี่เข้มพี่ ไลฟ์สดกับคนนู้นคนนี้ไม่ได้นะพี่จะนี่น้องเราก็จะบอกว่าดูดูดูพี่เข้มจีบสาวไปทั่วเลย
อ่ะแล้วมันจริง
พี่ไม่ได้จีบมันคือการ พี เค กัน
อ่
เออ
ก็มาแข่งกันพูดเล่นกันได้รู้จักกับคนนู้นคนนี้หลายๆประเทศอะไรอย่างเงี้ยผมก็อธิบายให้น้องฟังก็กว่าจะเข้าใจก็นานใช้เวลานาน
า ทำไมน้องเขาถึงมองว่าเราเป็นคนเจ้าชู้อย่างนี้
จีบสาวเออ
เออหลายๆคนชอบมองว่าผมเป็นคนแพรวๆซึ่งจริงๆผมเป็นคนตลก
เออแล้วเรายังไง เออ
ใช่ไม่ใช่คนแพรวๆอะไรเลยครับ
แล้วเกิดวันหนึ่งเกิดวันหนึ่งนิรินทร์อยู่ๆเดินออกมาแฉเข้มหัสวีร์เนี่ย
เออ
กลัวไหม
ผมมีเรื่องเยอะกว่า
โอ้ย
เออ
ผมมีความลับของของหลายๆคนเยอะกว่า
นิริน โอ้ย
ถ้าแลกกันคนละเรื่องผมว่าผมชนะ
โอ้
เออ
อันนี้คือมั่นใจแล้ว
น้องว่า
มั่นใจ มันก็เลยแบบมีเพื่อนเพิ่มไม่ได้แล้วก็เพื่อนหายจากเราไม่ได้เพราะถ้าหายไปสักคนหนึ่งเนี่ย
เออ
ผมหลายๆคนก็คงต้องออกจากวงการ
โอ้
เราลองเอ่ยชื่อมาสักคนสิว่าถ้าคนเนี้ยหายเออ
แค่จั่ว แค่จั่วแค่จั่ว
ว่าคนเนี้ยแบบอย่านะเออ
ผมมันแลกเริ่มไม่ได้เพราะว่าทุกคนที่อยู่ในแก๊งอ่ะ
เออ
ความลับเยอะกันทั้งนั้นนะฮะ
อ่า
เออ
เขาไม่ใช่คนดีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วไม่ใช่คน
ยูโร
เออ
ชั่วแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับ
อ่ะยูโรยังไงยูโรพระเอกคนนี้ยังไง เพื่อนเราคนนี้เป็นยังไง
เป็นคนดีครับ
เอ
เพื่อนผมเป็นคนดีฮะ
เออ
อ้าวคิดไหมว่าถ้าไปถามยูโรว่าเข้มเป็นยังไงจะได้คำตอบว่า
ยูโรไม่กล้าพูดหรอกครับ
โอ้
เออ
เพราะเรื่องของยูโรก็ไม่ใช่น้อย
โอ้ย เลิศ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 
ไม่แผ่วเลยนะไม่แผ่วเลยนะ
เออไม่เอาเลยคุณ
ๆว่าพวกเราใช้ชีวิตแบบเต็มที่ครับเต็มที่กับทุกรูปแบบทุกที่ทุกครั้งที่ได้ออกไปใช้ชีวิตอ่ะจะแบบเต็มที่มากๆ
ซึ่งซึ่งหลายคนก็แบบว่าพอแบบ เออ เราไปยังไปทำนู่นทำนี่ไปอยู่กับ กิจกรรมกับหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ย หลายคนก็เอ้ยภาพลักษณ์พระเอกเราจะยังไงอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นช่วงแหละครับที่ว่ามันเป็นช่วงคือเราก็ไม่ได้ทำแบบนั้นในทุกๆวันเราก็แบบไปแบบช่วงงานช่วงอะไรที่เราได้ ได้อยู่ในพื้นที่ที่มัน ปลอดภัยและสบายใจพื้นที่กับพี่ก้องเราก็รู้สึกว่าเราปลอดภัยและสบายใจเราเล่นกับเพื่อนๆเราเราไม่ได้แบบไปมั่วซั่วหรือว่าไปเขาเรียกว่าอะไรเกินขอบเขตของของความอยู่ในแก๊งของเราอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าไม่มีเพื่อนผมก็นั่งนิ่งๆอยู่อยู่ใน safe zone ของตัวเองอยู่ในโซนของตัวเองอะไรเงี้ย
นั่งยังไงคะนั่งนิ่ง
เออ
จะโสด
นั่ง น้ำลายบูดอยู่คนเดียว
มันยังไม่
เพราะว่าไม่ถ้าเกิดว่าไม่มีเพื่อนก็ไม่รู้จะเล่นอะไรอ่ะแต่เพียงแค่ กิจกรรมของเราเยอะ
เออ
กิจกรรมของเราเยอะไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นงานคอนเสิร์ตไม่ว่าจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วภาพมันก็ออกมาแบบทีๆอะไรเงี้ย
เออแล้วใน part
ถามว่าเป็นกังวลไหมไม่ไม่ได้ถึงขนาดนั้น
แล้วใน part นักแสดงตอนนี้เราก็อิสระเต็มตัว
อิสระเต็มตัวแล้วครับ
เออมันเป็นยังไงบ้างพอชีวิต ชีวิตเราไม่ต้องแบบ
เอ่อมีเวลามากขึ้นครับมีเวลาในในการวางแผนชีวิตของตัวเองมากขึ้นมองหาอนาคตของตัวเองมากขึ้นได้เรียบเรียงตัวเองได้ได้มากขึ้นในการใช้ชีวิตแล้วก็วางแผนของตัวเองว่าอยากจะทำอะไรได้มากขึ้นอย่างเงี้ยช่วงจังหวะเวลามันจะมีมากขึ้น
เออ เออ
โดยธรรมชาติ
กับโอกาสช่องอย่างเงี้ย
อะไรนะ
ได้ข่าวว่ายังยังมีอีกละครอีกหนึ่งเรื่องที่เออ
อีกหนึ่งเรื่องครับอีกหนึ่งเรื่องถึงถึงบอกว่าเราเราไม่ได้ออกด้วยการแบบทะเลาะกันเราก็ยังนี่ก็ยังคงเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่ สร้างผมขึ้นมาแล้วก็ให้ให้โอกาสผมมาดีมากๆเราก็ยังคงมา ทำงานร่วมงานได้ตลอดเวลาใช่ครับ
หลายๆคน
เพราะว่ามียังขอละครอีกเรื่อง
ยังขอละครผู้ใหญ่
<laughs> ของของของพี่วี่ครับของพี่วี่แต่ถ้าเกิดว่ามันมีเข้ามาเราก็มาร่วมกันพิจารณาอีกรอบหนึ่ง
เออ
หลายคนหลายคนบอกว่าเอ้ยเข้มเป็นพระเอกที่แบบว่าเอ้ย วางตัวดีวาง วางวางแผนมาดีในในการแบบว่า ถึงแม้ว่าจะหมดสัญญากับช่องก็ยังมี สัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
ครับเป็นเป็นคือจริงๆเข้มเข้มกลัวการที่บอกว่าออกมาแล้วเป็นการทะเลาะกันออกมาแล้วมันมีชื่อที่อยู่ในรูปแบบของความอกตัญญูเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันมัน มันไม่ค่อยดีในเรื่องรูปแบบของเราเราก็พยายามปรึกษาคุยกับทุกผู้ใหญ่ทุกคนทั้งทั้งทุกค่ายแล้วก็ของของผู้ใหญ่ที่ช่องเองปรึกษาจนได้คำตอบเดียวกันว่าโอเคผมผมถ้าเกิดว่าผมออกมาประมาณอย่างเงี้ยเป็นแบบไหน เพราะฉะนั้น ความสัมพันธ์มันก็เลยยังคงเหมือนเดิม
แสดงว่าก่อนหน้าที่
ไม่ได้แบบ
ข่าวระดม ตุ้มตามอันนั้นก็คือเครียดเหมือนกัน
ก็ มันก็เครียดแหละมันก็เครียดในรูปแบบที่มีการพาดพิงถึงครอบครัวมีการนู่นนี่นั่นเข้ามาคือบางคนเขาไม่ได้อยู่ในห้องประชุมที่เราพูดคุยกันกับผู้ใหญ่เขาก็จะแปลสารบางอย่างที่มันผิดผิดเพี้ยนไปได้เยอะอะไรเงี้ยก็มีเครียดในเรื่องนั้นอยู่ แต่พอเราได้พูดคุยได้อธิบายบางสิ่งบางอย่างที่เราสามารถพูดคุยได้ เราก็สบายใจขึ้นในรูปแบบที่ทุกคนน่าจะเข้าใจนะอะไรเงี้ย
หลังจากที่ได้พูดไปแล้วได้กลับไปอ่านคอมเมนต์ ต่างๆที่แบบ
บ้างครับบ้างครับก็อ่านบางบางมุมเขาก็เห็นด้วยบางมุมก็ก็ยังคงรู้สึกเสียดายอะไรเงี้ย
มี
แต่ก็จะบอกว่าเราไม่ได้หายไปไหนนะเราก็ยังคงมาร่วมงานมาทำงานทุก เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ทุกปีใหม่ทุกอะไรเราก็ยังคงเข้ามาหาผู้ใหญ่ที่เราสนิทเพราะว่าเราก็ค่อนข้างที่จะสนิทกับที่นี่การออกไปเริ่มต้นในการทำงานใหม่เราก็เราก็ค่อนข้างที่ตื่นเต้นแล้วก็มีความกังวลของตัวเองอยู่เพราะว่าเราไม่คุ้นชินที่นี่ก็ยังคงเป็นที่ที่ที่เรารู้สึกว่าเราปลอดภัยและคุ้นชินกับที่นี่มากๆอะไรเงี้ย
มีคำไหน
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เลย
อีกเรื่องหนึ่งถ้าเกิดฟ้าพยับจบก็จะเหลืออีกเมืองแก้ว
อ่า
ที่เราต้องมาทำงาน
ก็ยังสามารถแบบว่าเอ้ยเดินทางมาโปรโมทมาทำกิจกรรมกับ
ใช่ใช่ใช่ ได้เหมือนเดิมครับได้เหมือนเดิมได้เหมือนเดิมแล้วก็ทุกงานที่กำลังจะเข้ามาเราก็ต้องดูแหละว่าเราอยากทำมันจริงๆไหมเพราะว่าช่วงที่เราอยู่ เราก็ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ที่ดูความเหมาะสมให้แต่พอออกไปแล้วเนี่ยเราต้องมาดูเองว่าความเหมาะสมที่เราอยากจะทำในสิ่งที่เราอยากจะเริ่มต้นในผลงานของตัวเองในการออกไปมันจะเป็นยังไงก็จะมาพิจารณาด้วยตัวเองมันก็จะยากขึ้นหน่อย
มีแบบว่าเอ้ย first priority ต้องเป็นแบบช่องเจ็ดไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ครับต้องดูดูที่ทางที่เราไม่ที่คนไม่เคยเห็นดีกว่าให้มันแบบเปลี่ยนมุมมองหรือว่าเปลี่ยน character ของตัวเองไปเลยจะดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
วางภาพบอกว่าเอ้ย เข้มหัสวีร์ต้องไปในที่ทางไหนกับหลังจากนี้อะไร
จริงๆเข้มถนัดในเรื่องของสายการแสดง ก็คงอยู่ในรูปแบบของภาพยนตร์ซีรีส์หรือว่าอะไรที่ติดต่อเข้ามาในรูปแบบที่เราอยากจะทำในความรู้สึกที่เรายังไม่เคยสัมผัสเราก็อยากจะทำในรูปแบบที่เขา อยู่อยู่กันแบบการเจรจากันว่าเราสามารถทำอะไรได้เพิ่มเติมมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ย
ตอนนี้สิ่ง passion แรกที่แบบถ้าเสนอมาแล้วอยากทำ
ภาพยนตร์ครับภาพยนตร์คงอยากเล่นภาพยนตร์
ก็ได้เล่นเลย
ได้ใช่ครับได้เล่นแล้วก็มันยังมีอีกหลายอันที่คือภาพยนตร์กับละครการถ่ายทำมันจะค่อนข้างที่แตกต่างกันมากๆแล้วพอได้ไปเล่นภาพยนตร์เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบในรูปแบบเนี้ยการสรุปจบในช่วงเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงถึงถึงสองชั่วโมงอะไรเงี้ยมันเป็นการเล่นแบบ เข้าใจอะไรมันต้องแบบกระชับทุกอย่างความรู้สึกต้องเรียบเรียงยังไงมันมันจะแตกต่างจากละครไปเลยเราก็กำลังตื่นเต้นกับภาพยนตร์
ซึ่งภาพ
ถ่ายไปค่อนข้างเยอะแล้วครับแต่ก็ต้องรอในเรื่องของ ซี จี
อืมซึ่งภาพยนตร์เรื่องแรกก็ประเดิมเรื่องแบบผู้กำกับที่เออ
คู่กับพี่ออฟ
พี่อ๋อ
แล้วก็คือ
จริงๆมีมี on air อยู่ที่ฉายอยู่ตอนนี้ก็ Why We Love
อ่า
ที่อยู่ในโรงภาพยนตร์อยู่ตอนนี้ก็อันนั้นเป็นเป็นเรื่องแรกแล้วก็ของพี่อ๋อก็จะเป็นอีกฟอร์มหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งอันนี้ก็ Why We Love ก็จะเป็นร่วมสมัยถ้าคุทานาคีก็จะสร้างด้วยความเชื่อเลยก็จะแตกต่าง character ก็จะฉีกไปอีกแบบนึง
การทำงานกับพี่ออฟเป็นยังไงบ้างเพราะไม่น่าจะเป็นคน
สนุกพี่อ๊อฟ
ที่เจอ
เรื่องเล่าเยอะ
อื
คือปกติผมก็ติดตามผมมาเป็นแฟนคลับในเรื่องของการกำกับของพี่ออฟอยู่แล้ว แล้วทีนี้พอพี่ออฟติดต่อมา ก็ตัดสินใจรับ แล้วมันยิ่งเป็นความเชื่อที่เกี่ยวกับพญานาคหรือพญาครุฑเราก็ค่อนข้างที่จะเติบโตแล้วมีความเชื่ออยู่พวกนี้พวกนี้อยู่แล้วอินอยู่แล้ว แล้วพอได้ไปร่วมเล่นการทำงานก็สนุกพี่ออฟก็เป็นคนสนุกสนานมีเรื่องเล่าในวัยรุ่นในช่วงวัยรุ่นในการปล่อยวาง ในการละสังขังขานตัวเองเป็นแบบไหนเข้าใจโลกยังไงเล่าให้ผมฟังก็ยิ่งแบบสนุกเข้าไปอีก พี่แดงก็ใจดี พาไปดูบอลพาไปทำมีหากิจกรรมให้เล่นอะไรเงี้ยทำอยู่ตลอดเวลา
แล้วเราจะเดินตามทางพี่ออฟหรือเปล่า
เฮ้ย
แบบที่
เออเขาเป็น
<laughs> ฮีสโตกเหรอ
โอ้ยไม่ใช่
เดินตามทางยังไงอ่ะ
ผู้กำกับอะไรเบื้องหลังอะไรอย่างนี้
ผู้กำกับ
อ๋อกำกับเหรอ ศึกษาครับ เดินตามทาง
อินไหม
พี่พี่ออฟมีทางอะไรให้เดินตามอ๋อกำกับใช่ไหม
หรือว่างานเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ย
เอาไงเบื้องหลังศึกษาศึกษาพยายามศึกษาแหละครับ แต่ว่าพี่ออฟก็จะ ก็ ศึกษาครับคอยศึกษาถามว่าอยากเป็นไหม ตอนนี้ออกมาทำให้ตัวเองแข็งแรงมากขึ้นในรูปแบบของการแสดง เก็บเกี่ยวไปก่อนใช่ครับ
เออ โอเคไหมโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
โอเค ขอบคุณค่ะ